สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะวันนี้แม่เพียวจะจะพามาชมวิธีทำไอ้ขนมไอ้ แพนเค้กค่ะ อันนี้แป้งที่ตีแล้วนะคะ ก็มื้อนี้หันเอแม่นิวเยียเอจะทำโรงทานเอไปวัดโพนเอวัดโพนกุสุมานค่ะ วัดโพนธารามค่ะ เป็นบุญเอเหตุพระเวทค่ะ ก็เลยทำโรงทานจะทำประมาณเอ สองร้อยหรือสามร้อยชิ้นนี่แหละค่ะท่านผู้ชม แป้งนะคะนี่ เพิ่นตีตั้งแต่ หกโมง ถึงแปดโมงก็ยังบ่แล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือเตาขนมแพนเค้กนะคะ เพิ่นใช้เสียบนะคะ อุปกรณ์ไม้ที่ใช้เสียบแพนเค้กค่ะท่านผู้ชม แพนเค้กนี่เพิ่นไส้แปดกิโลค่ะวันนี้นะถุงละโลนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เยียเพิ่นกำลังติดเตาค่ะเอเตาแก๊สเอ ทำเอขนมแพนเค้กค่ะ สูตรเด็ดสูตรอร่อยของแม่นิวเยียนะคะนี่ เป็นร้านเอของกุสุมานเอกเพิ่นขายอยู่หน้าตลาดสดกุสุมานค่ะตลาดสดบ้านเราเนี่ยแหละ เนยได้ไหนเนาะ
อืม
แม่นิวเยียเพิ่นเริ่มเอเอาเนยเริ่มเอจะทาเอหน้าเตาแล้วค่ะ เนยหวานหรือเนยเค็มฮะ เนยเค็มค่ะ สูตรเด็ดของอำเภอกุสุมานเลยนะคะในเจ้านี้นะร้านนี้นะ วันนี้เพื่อนนี่ก็เลยทำโรงทานอยู่วัดโพนบ้านเฮานี่แหละค่ะ เริ่มแจกกี่โมงฮะโรงทานเนี่ย
ประมาณ บ่ายสาม
เอเพื่อนจะเริ่มเอ
เขาจะกลับมาจากแห่พระเวทก่อน
เพื่อนจะเริ่มแจกประมาณบ่ายสามค่ะ อีบ้านเรืออีใกล้เคียงอีของเขตอำเภอกุสุมาน โพธิกุศกอกสุกอยพนปอกพนแพงอีมารับโรงทานเลยนะคะขนมแพนเค้กค่ะของแม่น้องนิวเยียค่ะ
บ่ายสามโมงเขาจะแห่พระเวท
บ่ายสามโมงค่ะ แห่พระเวทเข้าวัดแหละเพื่อนก็สิเริ่มเปิดโรงทานเพื่อนเลย
แจกเลย
เชิญไหม เอามาหยิบมากินเลยได้นะคะ ตั้งตรงอี
ข้างในวัดเนี่ย
ข้างอี หน้าวัดเนาะ
ข้างใน
ข้างในวัดฮะ
มีโต๊ะลงทานอยู่
อ๋อ อ๋อ
ตรงใดว่างก็ว่างเลยบริจอง
เป็นเต็นท์เนาะ
อืม
ข้างในวัดนะคะข้างในวัดโพนนะคะ
มันมีเต็นท์ลงทานเยอะแยะ
ไม่มีข้างนอกนะคะตรงอีสนามกีฬาไม่มีนะคะเพื่อนอีทำโต๊ะข้างใน โต๊ะตั้งโรงทานข้างในค่ะ <coughs> วิธีเพิ่นทำค่ะเพิ่นเริ่มไอจะเท แป้งไอแพนเค้กใส่หน้าเตาแล้วนะคะเพิ่นทำความสะอาดเตาแล้วเพิ่นก็ไอ ทาเนย เนยสดค่ะเนยแต่เป็นเนย เนยเค็มเนาะ เนยเค็มค่ะ ท่านทดลองหยอดหน่อยนะคะท่านผู้ชมมาชมกันเลยค่ะ รูปน่ารักน่ารักนะคะท่านผู้ชม รูปอะไรคะแม่นิวเยียนี่
ลูกหมีก็คิดเจิงกันก็เซเลนี่จะได้เออบอกยังไงทีละ
บล็อก นะคะรูปหมี
เนาะยังไงที่พวงสวรรค์จะยี่เจิมเพิ่มจ้ะหรือแบบบุญสังเกตอ่ะ
อืม
บอกทีอะไรแต่ยังไงที
ของที่ร้านสุสุพรรณีอ่ะ
คิดไป ไม่ละที โลตัสยังไงที
เออเออเออมีอ่ะนะสติโลตัสอยู่นะ
อะไรยอกอะไรที
อืม
แม่ใส่ตาลงทานอะไรให้ยอดตามรูปกินเลยบื้น
อืมสีไว้ไอตัวที่วางวางวางเลยเนาะ
พอย่างอันนี้ละอัน อันสามารถตัดรูปบื้นให้ตาลงทานบื้นให้ตาเต้นได้
อืม แมน
เออ จะมีเปรียรูปมีดาวมีหัวใจจะมีกลมเนาะ
อืม
เพิ่งวันนาวอย่างนู้น
อันนี้เป็นทำรูปแบบง่ายๆค่ะไอ้รูปหมีค่ะ
อากาศวาดลำสู้นี่
เพราะว่าไอ้ ต้องแปดโลนะคะเฮ็ดไอ้ฮอดเที่ยงจากแล้วไปแล้วเด้อท่านผู้ชมมาเนี่ย
ใจกันเนี่ย ตาเพื่อจะบ้านเลย ให้คนเต้าเนี่ยไปกระเต้าพื้นที่ดีกว่า
นะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะท่านผู้ชม
เล่นเม็ดดอกส
หอมแล้วไม่เพียวได้ยินกลิ่นหอมแล้วจ้า
จะน้อยก็ได้ เนี่ยมันเสะก็ได้ โอ้
เริ่มนะคะท่านผู้ชมเบิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้เด้อแป๊บเดียว อ่าลงทีละเอสิบหัวหรือ สิบบ่สิบหัวบ่
สิบกว่า
ทำทีละสิบ
ดีนี้
สิบหัวหรืออีสิบห้าหัวเพราะว่าเอเตาเพิ่นใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
ฟาน
ตอนแรกไอเขาก็บอกว่าให้ไปทำอยู่วัดแต่มันสิบ่ทันท่านผู้ชมเอ้ยคนหลายเนาะ
โอ้ยอยู่วัดพระเจ้าท่า
คนจากเท่าใดร้อยคน
ย่างกับกี่ข้านคนเตาแก๊สไป
อืมบ่มีรถบ่มีเรือพ่วงใส่ล้อกับเมื่อยท่านผู้ชมเอ้ย
เฮ็ดอยู่เฮือนนี่แหละแจกแกแป๊บเดียว เฮ็ดอยู่วัดเขาจะสิให้ถ้ามันบ่ทันค่ะ
นะคะ อืม นี่ค่ะคนพริกแล้วนะคะ เหลืองน่ากินเลยค่ะ
อีกแล้ว
วิธีทำนะคะท่านผู้ชม แพนเค้กแม่นิวเยียค่ะเพิ่นขายอยู่หน้าตลาดสดกุสุมานนะคะขายแพนเค้กแล้วก็ไอ้เคฟด้วยค่ะ ร้านที่แม่เพียวไอ้พาท่านผู้ชมมาชมช่วงนั้นล่ะ วันนี้แม่เพียวบุกถึงบ้านเพิ่นเลยมาซอยเพิ่นเฮ็ดโรงทานค่ะ
กำลังเริ่ม
เลยมักได้โลนตะขนมตะกระตอมสไหนเด้อ
อะไรดังสูตร
อืม แป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชม
บางหน้าอะไรก็โลนเพื่อบรรอาชีพเนาะสายโลนอะไรกันนะให้มาปันตาให้กันโลนเสริมเปะ
อืม อืม
สายโลนเลยกอบเกียร์สมอตาสมอ
ผมเสียบแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชม ทาเนยเค็มค่ะให้มันเอหอมหอม เวลากินจะนิ่มเอนิ่มแล้วก็หอมละมุนในปากค่ะท่านผู้ชม แพนเค้กน้องเอแม่น้องนิวเยียเนี่ยแซ่บค่ะ อร่อยค่ะ เพิ่นหยุดเฉพาะวันจันทร์นะคะ ที่ตลาดไอ้สดหน้าไอ้ตลาดสดหน้ากุสุมานค่ะ ตรงข้ามกับไอ้ คุณกุยเฮง ร้านเพิ่นนะจะเห็นเลยค่ะ เหลืองเชียวท่านผู้ชมเอ้ย สวยสวยสวย มันมีสามไส้ด้วยเนาะเห็ดเนี่ยเนาะสามารถเอราดได้นมแล้วก็ไอสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตเนาะ
นมช็อกโกแลต
แล้วก็ไอ
แล้วแต่ราดได้หมด
อืมเผือกพีกได้หมดเนาะ ตามรสที่เฮามักเลย สวยๆค่ะท่านผู้ชม
แต่วันนี้จะราดแต่นมอยู่ งานวัดบางคนก็ไม่ราดบางคนไม่ชอบราดมันก็หวานอยู่แล้ว
อืม
บางคนก็บ่มักนม
เหลืองเลยท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเนี่ย
อืม เจาะทุงเจาะทุงแต่เราดีกัน เจียงทุงกึกี่เบื้อนทุงหิวกึกี่
อืม
เจาะบาโตบาโตกันนะอาจจะเจียทั่วถึง
อืมอืม ตรงฮิวให้ห้าคูณสิบเอ็ดจีเนาะ
เออทุงหิวกี่กึกี่ละ
อืม
ดีเจาะกันกี่หกเจ็ดบาทกี่ นี่เจาะอะไรบาท
นะคะนี่
ไอ้รุ่นอะไรอีตะตรงนั้นอะไรกัน รุ่น อะไรไม่เคยเพิ่ม
อืม เฮ็ดถึงบ่อย สามร้อยชิ้นวันนี้
จังหวะเด้อเพราะว่าไม่เคยเห็นลายปานนี้นะ
อืม ถุงหนึ่งหันมันสิได้จักไม่ฮะกิโลหนึ่งหัน
จังว่า ถ้าขายกันได้ว่า ไข่สองเพลงเนี่ย
อืม ใส่ไข่สองเพลงนะคะ ท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าถุงหนึ่งถ้าขายในตลาดสดเอกุสมานเฮาถุงหนึ่งได้ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทค่ะ ต่อต่อโลหนึ่ง
อืมเกือบสี่ร้อย
อันนี้มันอีกแปดกิโลนะคะ ท่านผู้ชม เป็นเงินเท่าไหร่คะท่านผู้ชม แต่วันนี้เพิ่นแจกฟรีค่ะ เพิ่นใจบุญเพิ่นแจกฟรีค่ะ เอาเลยนะคะ ที่วัดโพนกุสุมานนะคะ ข้างในวัดโพนนะคะ
รถขยะงาม
เพิ่นเริ่มไปเปิดในบ่ายสามนะคะ เปิดโรงทานค่ะ มาแต่แห่พระเวทก็ หิวน้ำหิวขนมก็แวะไปเอาเลยนะคะ ข้างใน
เออเข้ามาเลย
บ้านใกล้เคียงค่ะ มาเลยใกล้เคียงอำเภอกุสุมานเฮามาเลยค่ะ มาเที่ยวงานค่ะบุญพระเวทนะคะ วันนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อลังการค่ะอยู่วัดโพนธารามค่ะ
ดูย้อนทุกของอะไรเลยจะมีแต่ว่าอีห้างเครื่องให้ในเกมเนี้ย
อืมอืม
ว่าก็อยากเฮ็ดกี่
อืม
ถ้าข้ออะไรที่มีมาแล้วเนี่ยแบบคุณมีแบบ เป๊ะๆเลย
อืม
แบบข้ออะไร
ขนมแพนเค้กเพิ่นที่ใส่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม เต็มนี่นะคะ วันนี้เต็มตะกร้าใหญ่เลยนะคะ เพิ่นรอให้ เพิ่นแห้งเนาะ
ให้เย็นให้อายเย็น
ให้เย็นออกก่อนให้ไอร้อนออกก่อนเนาะ
ห้อง อืมจะใส่เลย
เพราะมันจะเป็นไอน้ำแล้วมันสิเป็นน้ำเนาะ
เออ
นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไปหิวน้ำข่อยก่อนค่ะบ่อยากขนมบ่ อยากอายะไอมาดามสวิตเซอร์แลนด์ละ เราต้องมาคอมเมนต์ก็ นะคะ เหลืองเหลืองน่ากินเลยค่ะท่านผู้ชมดูนี่ เนยเพิ่น เนยก็เป็นกิโลเลยนะคะ เพื่อ
ตัวขี้มันบอกเนี่ย
ปวดขี้กันเราถึง YouTube ในปวดขี้กันดิ ปอมก็สำเนียงก็ยังซึ่งอายกับเตาไว้เอ้ย
อืมลองเนาะ
ฮ้อนขนาดท่านผู้ชมเอ้ยอยู่หน้าเตานี่
เออ
ยอมแพ้แม่เพียวบ่สู้
ซ้อมตกนรกไว้
อืม ฮ้อนฮ้อนอีหลีแม่นอยู่แซ่บหันแต่ฮ้อนค่ะ
เตาเนี่ย
เตากับเตาใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าเฮ็ดแบบบ่ฟ้าวเฮ็ดขายตลาดเฮ็ดปากเฮ็ดหูดังได้เลยเดี๋ยวเนาะแม่แม่พีเอแม่นิวเยียเนาะ
ได้เบิด อันนี้ก็แซ่บแล้วละ
อืม